ฮือฮาอย่างหนักค่ะหลังจากที่เห็นภาพโรเซ่ถ่ายรูปคู่กับหนุ่มคนนี้ทำเอาเหล่าบลิงเป็นต้องจิ้นหนักเลยล่ะค่ะ เป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะสำหรับสี่สาวจากวง Blackpink และสมาชิกที่สามารถตกแฟนคลับได้เป็นจำนวนมากหนึ่งในนั้นก็คือโรเซ่หรือพัค แซยองซึ่งสาวคนนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่า perfect ทั้งใบหน้าและหุ่นเลยล่ะค่ะ ล่าสุดค่ะก็ได้กลายเป็นที่ถูกพูดถึงอีกครั้งเมื่อโรเซ่เนี่ยได้ถ่ายรูปคู่กับพระเอก MV เพลงใหม่อย่างหนุ่มลอเรนซึ่งมีชื่อจริงว่าอีซึงจูงานนี้ก็ทำให้แฟนคลับหลายคนถึงกับจิ้นหนักในความเข้ากันของทั้งสองคนโดยหนุ่มคนนี้ค่ะมีตำแหน่งเป็นโปรดิวเซอร์ของ THEBLACKLABEL ซึ่งก็เป็นค่ายเพลงย่อยมาจาก YG Entertainment ค่ะส่วนชื่อในวงการโปรดิวเซอร์ก็มีชื่อว่า Carl ซึ่งอีกเขานั้นยังมีส่วนร่วมในการแต่งเพลงนี้ค่ะนอกจากนี้ลอเรนยังเคยร่วมงานกับจีดากอนแถมก็ยังเป็นถึงทายาทลีเฮจินประธานของบริษัทยักษ์ใหญ่เกาหลีใต้อย่างเนเวอร์อีกด้วยค่ะ